มอเนอ สูงกว่า
ตั้งไม่สูงเฮี้ยงอ่ะ
เปียบ
เอามาถือไว้ มาถือถืออันนี้ เอออันนี้ก็มาขั้นเหมือนกัน
เที่ยงสิบห้านะคะ เราจะได้กินเวลาไหน โอเค ไก่สองตัวนี้นะคะ เที่ยงสิบห้านาทีนะคะ จับเวลาค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ก็ตอนนี้เรายังไม่ได้กิน ไก่เราเลยนะคะ รออยู่เลย
จีปูจีปูนู้
จีปูปูนี่มันน่า <coughs> ปูเนี่ยได้กินก่อนนะเนี่ย
ตัวนั้นใหญ่แค่นั้นนั่นขา
ก็ต่อจากอี พี ที่แล้วนะคะ รออยู่ค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงแล้ว เราจะประมาณกี่ชั่วโมง สองชั่วโมง ประมาณชั่วโมงนั่นแหละเนาะ ก็แล้วแต่มันสุกนะคะ รอค่ะ
ปูลงเลยนะเนาะ
แล้วไม่ว่า ไก่ยังไม่สุกตัวแบบเนื้อเราเนี่ยจะสุกกว่ามันจะสุกกว่ามันแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกล้ามปูย่างปูเจีย
ไหนครับ
อุ้ยในบอลหนาตะก๊อกเนี่ยปูเนี่ย
ไหนหนาว
โอ้ได้กินเออดู เฮ้ยได้กินปูจีก็ได้ทีนี้แหละ
เอาอย่าทำก็ไม่ใหญ่เลยนะ
กินไรเนาะ
วันกัน
แต่ไม่มีน้ำจิ้ม มันหวานมากเลยอ่ะ อืมหวาน อืม อร่อย หวานนะ
เจ้าปูอ่ะ
ไม่หรอกอย่างไม่อยู่ในเสียวก็ของมา เอา
เจ้าปูแม่ก็ยิ่ง
ปูเนี่ยมันจะกินอย่างมันเนี่ย
ตัวลงก็ไม่ลีไม่ลีไม่ยิบเนี่ยตัวลงลงก็เนี่ยมันน่ะขางปิ้งอ่ะ
เด้อ ไม่เออ หวานเลย
ลูกมันคือนั่นน่ะโต
มานั่นนั่นมันบอกมานั่น
ลงไม่เออนั่นดอกว่าได้หรือเฮ็ด
นกตังดัง
ไม่เออ
สูงแล้วน่ะ
ฮะ
ไก่หรือกินปู อุ้ยปูมันได้แล้วเนี่ย
ร้อนอ่ะ
โอ้ น้ำมันออก
แล้วนั่นสู้นั่นไหมอ่ะ
มันสุกเตอร์ อันโหลไม่เป็นฐานแล้ว
เยี่ยมอ่ะ
ไม่ว่าเป็นฐานเอาปูมัน
ฐานเฮียง
ฐานมันแห้งนะ โหจะเล่าอันหอมหมกนี่ทำว่าไม่เอาอ่ะเนี่ย เดี๋ยว
ดันทุกถึงไหนอ่ะ
อ๋อไม่ได้ไล่นั่นเลย
ใส่ตองนานากันเลย
แล้วมาแล้ว นาย
นี่แล้วเนาะ
ไหนเยาว่าเป็นหนึ่งจอมจริง้
โอ ดูเนื้อมันเนาะ ว้าว
แค่เนื้อเค็งแน่เนื้อเขาปออกมาตั้งน้อยก็ล่ะ
โอ้ คลิปนี้เป็นคลิปกินเท่านั้นนะคะ
โอ้ยเสีย
อุ้ยอารมณ์เป็นยังไงแล้ว เนื้อ อุ้ย
ตัวอย่างไรเนื้ออย่างปูทะเล
มีแต่ปูนา
อันนั้นว่าเพิ่นกินปูทะเลเนี่ยเป็นปูนา
คนอื่นเขาได้กินปูทะเลเราเราเราได้กินแต่ปูนา ทำไมแบบมันร้อนจังเลยอะ
ก็ไม่เห็นกัดอินเนาะเนี่ยเราออกมาแล้วเนี่ยเรากิน
ไก่ของเรานะคะรอนะคะเนี่ย
รู้คุณหู
สี เริ่มจะสวยขึ้นอะโลปูทำไมมันคานออกไปนู่นน่ะ
เอามันก็กลัวตายดิ
ไม่ใช่มันมาตั้งแต่ที่ไหน
ไอ้เมื่อกันเมียไปนั่นน่ะมีเมื่อวานเมียไปตีถาดไข่มา
อะโลมันไปที่เก้าอี้นู่นแล้วนั่นน่ะ
ฝันกลางให้ละ ว่าออกฐานไฟหยางไฟฮะ
ก็เดี๋ยวเราจะรอก่อนนะคะเมื่อกี้เราจับเวลาแล้วค่ะ ไก่สองตัวนี้เท่าไหร่นะคะกี่
เงียบเป็นเงียบ
กี่นาทีนะคะ
ไปตายแล้วนะ
ดูบนซุ้มนี่ก่อน โลบรรยากาศสุดฟิน แต่เสียดายสังกะสีนี่ให้มันเป็นอันเนี้ยเนาะให้มันเป็นยักษ์คาหรือว่าดินขอนะคะมันจะแบบแจ่มมาก นี่ไง กิ๊ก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 ลูกแม่กิ๊กกิ๊ก เลี้ยงไก่ เลี้ยงไก่ในนี้ค่ะ แต่เสียดายเขาทำงานไง ดูหลังสวนนิดนึง
มันนั่งที่ส้มไก่นี่แหละคล้ายๆคนน่ะ
ฮัลโหล ซุ่มไก่ซุ่มไก่นี่เป็นค่าเตนั่น
เออนี่ใครเหมือน เพื่อนนะ
เฮิรนอ่อนก็เดี๋ยวเนาะ ทำแบบซะสวยเลยดู
เดี๋ยวก็เพื่อนไหนพักตูมีสองพักตัว
เดี๋ยวมีหนองด้วยนะคะข้างหลังนะคะ ไหนแม่
นี่พักตูซ่อนสังกะสีกันนะเนี่ย
ฮัลโหลแม่ก็อยู่กับไห่บันกันเลย ฮัลโหล ระวังมันจะทิ่มมือเอา
โอ้เปิดช่องง่าย
แม่ที่สุ่มไก่เด้อ
啊，飘的俺送送的我那要啊要头呢。
มาหูนี้ อ่าปัญญนแห่งนั่นจีเท่าเน่า
เราอัน
เออ
เอาเข้ากันมา
อูกินน้ำมะ
เอาแอมออกแล้วเข้าแอม
ไป ไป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 แป๊บนึง ดูถั่วเน่าก่อนยังยังกิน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 
จะได้กินอันเครื่องในไก่ตั้งอันนั้น
ไป
ใช่
เดี๋ยวมานะให้กินเนื้อไก่
ให้กินเนื้อไก่ นั่งออก
บ้านซุปตัวไก่กินอันนั้นกันนะ
ก็มันน่ะ
เอาเอาข้าวไอ้นั่นข้าวเหนียวอะไร
โอ้
นะเขา
มันต้องหมุนฝั่งนี้แล้วป้าเอ้ยมันต้องหันแล้ว
นั่น ข้าวเหนียวอะไรขึ้นนั่นเหลียงกินตัวอมนะ นำนำเขา
สุดกันแหละ
อันนั้นเอาอะไรไปอันนั้นอะ
เขาหมอมานำอ่ะ
สุดกะแทงมียากะ
แต่บอกมายังเข้าเอาไปตองไว้
บนเอาไว้อีดอนก็เลย
ไปตองอะไร อ๋อนี่ไงเปิดที่นี่ไม่ใช่เหรอไปเปิดนู่นเลยเหรอ
เยอะปากนะ
เปิดตั้งนี้ก็อะไรเออ
มา นะไปสุกะ
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
พูด
เอาเลย
ไปหาหน้า
เปิดเลย
เป็นยัง
อุ้ยมันจะหอมมากมันหอมมากมากเลยอ่ะ
อันนี้เขาไป
อุ้ยหอมใบตองมาก
นั่นดิกินหือ
มันกินเตอร์
ในหนาเนอะ
โอ้โห
เฮ้อ
ตอนนั้นไปกินเลือดแรงนะ
มันก็มามันไล่กินอันนี้ที่อะไร
มันไรเตยนะ
อันนี้น่าจะได้แล้วโอ้สุกแล้วก็
อะไรในก็กินในตั้ง กินไม่กินไม่ปานนั้น
อ๋อ
สุกแล้ววันกันนะ
นั่งช่วยพอ
โอ้
สุกแล้ว
สุกอ่ะ
ไปเนอะ
เราบนกินได้ถือไหนบนกินที่ไหนเนี่ย
กินในตองนั่นแหละ
กิน
จะใส่
ไม่ต้องเหรอ
ได้ตัวนั่นเออ
ถ้วยทำไมอ่ะเออ
แต่วันนั้นกินข้าว
เอาเอา
ใส่ในตองนั่นแหละ
เอาหวานซ่องมาบ้างหน่อยหวานซ่องมาบ้างน้ำดิเอาลงนะ
เหนียว อายุ อายุ
เฮ้ยนี่มันสุกจริงใช่ไหมคะเนี่ย
เอา
สุกแล้ว
กอดกันที่ไหนนะ
ก็กินกำอิดนะเนี่ยน่ะ
เอาอีปลี
ไม่ขอกินไก่นะคะขาแบบที่เราหมกมานั่นแหละค่ะ อืม
แต่ที่เขาตัว
ดูขาสองข้างนะคะ
จะมองทางไหน
นั่งกินข้าวเหนียว
ใน
แม่
เหรอ
ลูกเขา
เอากินเอากินอะไรใส่มานี่เลย
นั่งกินข้าวเจ้าอ่ะ
ข้าวเหนียว
เอาออกไปอยู่ในใส่ได้ขึ้นจริงมันกินข้าวเหนียวเว้ย
ขอกินอันนี้ดู
มันกินข้าวเหนียวเว้ยฮะ
เอาคนหวานแท่งหงมาได้
มันมีน้อยนะคะเราก็ต้องแบ่งๆกินกันนะคะ
มัน เอาไม่ใส่ได้
ได้ใส่อย่างพวก
อันนี้สำหรับน้องแป้งคนเดียว
ในลูกเขาไว้เอาในลูก ใครที่เอาข้าวเหนียวในมือ
อืมอร่อย
ไม่ไม่ไม่ นั่งที่เอาเนี้ยข้าวเหนียวอย่าเอาน้ำไม่ถั่วหรอก
เออมันเอาข้าวเหนียว
เขาตัง
เมา
ขาสองขาทำไมมันกรอบกันอย่างเงี้ย
ทำไมเงียบอะไรมึงเงียบครบอะไร
เอาจอที่ไหนอ่ะ
นายไปกินน้ำหนักกำไก่โต๊ะมาไก่กินน่ะเออกินกับข้าวกันนะ เออพี่ยอด
อืม
เดี๋ยวว่าอย่างนั่งพอ
เอาไหน พี่ยอดเอาตับเนาะ
ที่มือเดียวเอาอย่างนั่งขนาดนั้นเขาเนี่ยเออก็ต้องนั่งกินอ่ะ
ใส่ได้เนาะ เออพ่อยอดไม่ซื้อกันนั่น
ไม่นะ
พี่ยอดเอาตับเนาะ เอาหวานนะ
เนื้อไก่ขาดำเหรอเนี่ย
ตามมั้ง
เอาหวานหวาน
ร้านนั่งขยับตา
ก่อนนะนูตับ
จ้าป่ะนะ
เนี่ย
อันนี้กินรอก่อนนะคะ
เอาน้ำ
ยังไม่ได้กินหรอก
แต่กับที่เราใส่พริกมีบ่
ให้ถูกรู้นี่ปะ
เออ แค่ไม่
อืม
ฉาเท่าก็จันมาตั้งขาในอินน้องอะไรอยู่นั่นน่ะ
มันติดแล้วนะ มันติดจริงเนื้อนะ
อีกคำหน่อยอะใส่ไง
เอาละ
<laughs> นัดลงมือเลยก็ มา มันจะได้แล้วใช่ไหมนะคะ
วางตรงนั้นใช่ไหม
เอาไม่วางตรงนี้เหรอ
เออ เออเดี๋ยวเขาก็นั่งตรงนั้นไง
เออวางนั่นแหละ เขียงวางนะ เอา
เอามีดไป อุ้ยหัวข้า ดีนะที่เราเอาตัวเล็กอยู่ไอ้ตรงนั้นก่อน
ได้ไหมเนี่ย สวยแล้วใช่ไหม เอาไปไหนอะ
ไม่
ไอ้วางนี่เหรอ อุ้ย อันนั้นเออ อุ้ย
ไปเอาใบตองมาอีกใบหนึ่งเอา
สวยงามอารามอ่ะอุ้ยอุ้ยสวยงามอารามเลยนะคะ
ไหนดูดิ
อืมหู หูหอมหอม
เดี๋ยวไปเอาใบตองมาอีก
ทำไมอ่ะ
ตรงนี้มันยังไก่มันตกนะ
เฮ้ยไม่ถ้าตักตรงนี้ก็เอาไปใส่ตรงนี้
พอไหมอ่ะ
เออ
เออ
ตองเขาเยอะแยะ
เออก็นั่นดิ
นี่สีสันนะคะไม่ดูเห็นหรือเปล่าในกล้องนะคะโอ้โห อุ้ยไก่น่ากินมากหอมมากเลยนะคะไก่หมุนค่ะไก่หมุน
น้องแป้งหมุนเอง
หมุนหมุนหมุน มันหมุนเอง อ๋อโอเคโอเควางตรงนั้นโอเคเอาจัดเลยอ่ะ จัดเลยนะคะ
เอามีดมามีร้อนอ่ะ
มีดอยู่ไหน มีดอนัทเอาไปอ่ะ ไก่ยัง
เอาจับนี่กดดิ
กดกด
ฮ่าตัวนั้นเนี่ยมันอะไรดีเอาตัวนั้นกินก็ได้
ตัวนี้อะไรเหรอ
ตัวนั้นตัวเล็กอ่ะ
อ่าตัวนั้นเนี่ยมันดีแดงอีน่ะตัวนี้มันตัวคล้องที่แดงอ่ะนั่น
อุ้ย อะไรเดี๋ยวนี่ อุ้ยพริกมันออกแล้วเนี่ยขอชิมพริกมัน
ตัว
อร่อย
ตัวนั้นเนี่ย
อืมไม่สุกก็ใส่เหมือนเดิม
หิวแล้วเอ๊ะ
กินไส้มันไปแล้วเมื่อกี้ สับเลยนะ อุ้ยเฮ้ยสุกจริงป่ะนั่น เอออร่อย วิเนื้อมันหวานมากเลยอ่ะ
ไก่บ้านไง
เออ
นั่งตรงนั้น
เปียงลายมันไปง่ายเกี่ยอันเทียนที่แคดนั่นเขาก็ลายยังไปมาไหลมาใหม่นะที่จริง ตัวไม่มือเบาอีนะ
โอ้
ก็ไหลแห้งก็มาทางไหนอ่ะ เมื่อไหลไเนี่ย เออ เออบิมาตีดีในเอินเนาะ
อืม
ก็มาตีดีในไหน
<laughs> เส้นเดียวกันนั่นอะ
อ๋อตีดีในแต่นั้นนะก็ว่าได้เพียงไล่มากัน
ได้แล้ว มันสุกแล้วใช่ไหม
สุกแล้ว
โอ้ย เฮ้ยแต่ว่าหัวมันเหมือนไม่สุกเลยนะยังมีเลือดอยู่เลยอะ
ตรงนี้มันสุกแล้ว แต่ตรงนี้ไงตรงนี้มันไม่โดนไฟอ่ะ
อืม เฮ้ยเนื้อมันเปื่อยนะ
อันนี้สุกแล้วอันนี้ไปกินก่อน
ไป
อันนี้ย่างต่อ
ถ้าย่างยังไงอะ เสียบต่อเอาพริกเกลือมันออกเลยแล้วมันจะสุก อืมอร่อยมาก
อืม อืมหอมเนาะ หอมหอมหอม เอาให้ไป
ป้าเอาเลย เสิร์ฟค่ะพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ
วินหน้าเวียงวินกันได้ในใส่ทีวีที่นั่นเนาะน้ำพริก
อันนี้เสียบเสียบ
เสียบต่อ
ไม่ปีกมันได้นะปีกมันก็ได้นะ
เสียบเข้ามา
เสียบยังไงอะ ขามันนี่ก็แล้วอยู่นี่
เออมัน
โอ้โห
ไม่ได้ เอออย่างนี้แหละเสียบ ความสามารถน้องแป้ง เอออย่างนั้นแหละ
ดึงโหนไป
เอ้ย
โอ้ย
ไปเสียบใส่ ไปโดนกระดูกมันอะ ได้ยัง
ไม่ใช่ออกมาแล้วนี่ไง
อ๋อ
โอ้ มันใหญ่ไป
อีอี เข้ามา
โอ้ย
เข้ามา
เข้าไป
เอ้ยโอโอเค
โอ้
ย่างต่อ
อันเนี้ย
ตรงนั้นมันสุกแล้วไม่ใช่หรอ
โอ้ยแต่ว่าเหมือนเหมือนมือแสบแล้ว
ไปล้างมือ
อันนี้มันสุกเลย
ไม่สุกเหรอ
อืม ไม่สุกเสียบต่อ นี่ย่างข้างล่างมันก็ได้แล้วเนี่ยมันไม่สุก
จะมาแข้งมีนี่ล่ะ
เอาละพริกเกลือมันเนอะ
แค่มันบอกนี่เลย
มีมีแข้งยังอ่ะ
ต้มยำเหรอ
ป้านั่งเลย มา
นี่ไง
วางเลยวางเลยเนี่ย
สีสวยสีสวยเอาน้องแป้งเอาใช้ช้อนส้อมเลยเอามือเลยมือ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 
เอาเลยโอ้ ดูเขานี่แห้งหมดแล้วเนี่ยเนี่ย
สีสวยมากเลยดูดิ
กินเลยเรา
กินเลย
เด็กๆหายเวลากินแล้วหายแอบกินก่อนนี่ไง นัดยั่วๆเลยนะ
ทางอะไรคนแทงเลย
เราว่าละข้างเปี้ยงหาสีมันเลย เอายี่ห้อสีมัน
เราคงจะไปล้างมือมันเหมือนมันไม่ยังไม่สุกนี่
กินที่มันสุกก่อน
แต่เนื้อมันหวานมากเลยนะ
เอากินกับน้ำพริกอย่างนี้เนาะ
ฮะ
อืม
เปลือกมันเอาเปลือกมันไม่ใช่ อะไรนะ
หนัง
หนังมัน
อะไรนะนะ
ไก่ โซ่
อีมักหา
ฮะ
อีสิคำ มักหา
เหลืออีกหนึ่งตัวครึ่งนะคะ
อยู่ทางไหนกันดีเลย กระทำจำเลย
เนี่ย กินไก่กันนะคะ ในฟาร์มนี่เลย
น้องแป้งกินไปกี่ขาแล้วน่ะ
ยังไม่ได้กิน
สามขาเหรอ
สองขา
เมื่อกี้กินไปสองขาแล้วสามขา
พอแล้ว
ขาเกี้ยง
เนื้อมันพอแล้ว
เขาเขามาแล้วเขามาแล้ว
มาแล้วค่ะ
ได้ยินเสียงเขา
มันมาถึงไง
มาแล้วอืม
มันยัง
อืม
ใช้มือเลย
ต่อมืออ่ะถึงจะอร่อย มีแบบ
พวกเจ้าเช่า นะคะ
ไก่ต่อไก่ไก่ต่อไก่
ไม่กลัวเลยดู
ไก่ต่อไก่เอากัน
ไก่จะกินไก่เหรอ
ได้ feel มากเลยเนาะ
อุ้ย
ได้ feel มากเลยอะ เนื้อไก่หวานมาก อันนั้นดูดูให้กล้องตรงนี้
ก็ไปใส่ตรงนู้น
เอออะไรเจ้าอะไรเยอะเออเออ
ให้กล้องตรงนี้
ไปย่างมาแล้วย่างมาใหม่
เออ
เออ กินเลยอันนั้นกินเลย
เอาให้ให้น้องแปะเอาอันนี้ย่างใหม่
แล้วอันนี้อันนี้ย่างไหม
คนหนุ่มอ่ะบนอยู่ใจ
อ่ะ
บางทีห้องเตรียมซุปเปอร์ยินคำห้อง
นักคำอยู่อ่ะมันเต็มเนาะเขาก็ใส่เนาะ
ไอ้ใครคนหนุ่มมันตัวเขาเขา
โอ้กล้อง
อืมอันนั้นมันคัดเจอเนื้อก็หมอยเข้าไหวยังมันนู้
โอ้อันนี้ไม่เลยอันนั้นเลย เอาออกเลยเหรอ
มันเก็บกินเยอะกินไม่ไหวหมักมันเนาะกินอะมา
สีสี ถ่ายได้หรือเปล่านะ
ต้องเขียวกินหมดอ่ะ
ไม่รู้ถ่ายได้หรือเปล่านะ
ได้อ่ะใช้มือเลยเหรอ
ปลืดเนี่ย
ก็มีถ้าอยู่ก็มีมั้
ถ่ายอยู่
ตกลงนั่นมันนั่นแหละ
โอเคมา
ไม่
ตอนนี้เปลี่ยนกล้องอีกแล้วนะคะ
ปีกเลี้ยงไม่หมดแล้วนั่น
กล้องมีปัญหา เอ้า เอายังไงอะ
เอาดึง
สับสับ
อุ้ย
มันทุกเกอนะคำกับตัวเองคงกว่ากี่ปีมาอย่างอ้างอย่างนั้นมั้
มันเสียวแก้หัวหัวก็แล้ว
ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะคะ
อันที่หัวเลยที่มือนั่นหนูเหรอ ถึงแล้วเนาะประมาณสองชั่วโมงได้
อุ้ยอันนี้ทำไมมันออกง่ายจังเลยอะ
ไว้เลย
อู้หู
หันนั่งนั่งกันเลยหันนั่งนั่งกันเลย
ดูหัวมัน
เออยี่อะไรไม่ไทยอ่ะ
หล่อป้ายมูเซอร์ไม่ยัง
เออเออเออยี่อะไรไม่ไทยอ่ะ
ไอ้มูเซอร์เนี่ยสิ
เอาเสียบแล้วไปเสียบ
เปียงว่ะ
นี่เมียมาพุ่นนี่
ไอ้มูเซอร์
อุ้ยมันฮอน
ใส่กระถาเจ้าหล่อตักผู้ตักผู้เป้าเป่าอ่ะ
พิวพิวพิว <laughs> เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
ผ่าทึก ผ่าเทกเลยเนาะ
ยังไม่ได้ถ่ายรูปเลยเนี่ย
เออผ่าเทกผ่าเทกเลยเนาะใส่กระถา
โอ้ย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  นะ
ไม่อยากนะนั่นหนู
น่าเคยจันเนี่ยก็หันมือซื้อน่ะมาก็ก็หันกำ
คนเดียวเลยเหรอเนี่ย สับเลยนะ
เออสับเลย
มือไปมาเศร้าเอ้ย
โป๊ะโป๊ะโป๊ะ
ไป
น่าเคยจันวันโมงอ่ะ
ลองไปหันเนาะ
อาโลยอมมายอมเท่าก็เท่า
เขามีตั้งในด้วย
ซับเนี่ยในซับที่
เลยเกากะยาว
คำน้อย
กล่องกล้องออกกันเนี่ยเอาโหงออกกันนะ
มา
เขามีตั้งหลังนี่
เออ
เนี่ย
ลูก
ของก็ลุงนันอายมาน่ะมาเฮิรนลุงนวลนั่นน่ะ
เออเออ
หนึ่งสอง
อยากกำเนี่ยก็มาเฮิรนนูซึ่งนั่น
ที่นั้น
เสียงเขามีตั้งหลังเนี่ย
ซึ่งเป็นเนี่ยเมื่อมาขึ้นก็หันอยู่
เออแล้ว
มิดพายน่ะมิดเกามีเออมิดพายไม่เคยพันน่ะมีไงเนี่ย
มีทำ
เออให้นั่น
เดี๋ยวอ่ะ
มันมันกลัวว่ะ
แล้วว่าในกลัว
จูรูอันโมลา
มัน
เออ
มัน
เจ็บอะ
โก๊กไง
โคตรกะ
โคตรเออ
โอ้ไว้น่ะมันเฮี้ยงอ่ะเนี่ยก็ว่าฐานสูงอ่ะ
เออ
เอาไปเลยเอาให้พระเท่านั้น
เวียงครึ่งกันเวียงปุนกันอันวางนี่นะ <laughs> พอเดียวอันเลยก็ใกล้เลย
โหไก่นี่พ่อแหมไก่ได้ต่างโหเนี่ยมันกินต่างเนี่ยเนื้อยังก็เอาแทงมันกิน
มันเอากะที่
เฮ้ย
มันเอาโห
อ้า
เขาเลยที่นั่นนะ
มันเริ่มกิน
นี่สะใจมาก
โอ้อันนี้สวยเลยไหน
โอ้ยโหก็ต่าง
โหปลาเฮเลยตั้งอัน
โอ้
ตรงไก่ก็ต่างเออเขากินที่นั่นเนี่ยตับมันก็
อันนี้กระเด็นไปเลยไม่เอาเอาอันนั้นเราสองคนคนละขาไปเลย
แทบกับอย่างพอเท่าเนื้อองค์มันนั่นเนาะ
ต่าง
มันพอมีเนื้อองค์เอาเออเขาบอกเสียงเอา
เออเอานั่นนั่นองค์
นี่เออนะโอ้
เออ
ไม่เอาอ่ะ
ผักนะ
เออ
เฮ้อ
บ่
เขาบอกกันเสียงเอาเออ
มันออก
ขอได้ไหมอะ
มันเคยเทียบมันอันใดที่ว่าพอเท่าเทียบยาใช่ไหมก็
กัดเหรอ
ขอกินหน่อยเด้อ
เทียบไว้กันกิน
กัดเหรอ
เอาเหรอ
กัดพวกนั้นเนี่ย
เนี่ย
นะ
ฮ่าฮ่า กาบเลย
ผมกลับไปเปียง
มาเลยอันนี้อันนี้กิน
สิกินที่โต๊ะไงให้ในหล่อแป้ง
อาสามชีวิตเนี่ยหม้อกาบเลยเนาะอาสามชีวิตน้ำหูครับ
สิกินที่โต๊ะนั่นเนาะ
มันเย็นจะไม่ร้อย
ยงแป้งโห
อืมอร่อยมากเนี่ยไม่เห็นแน่เดี๋ยวก่อนสั่งให้คนอื่นเขาก่อน
นั่งยืนนู้นทำกันนั่งส่งจอมพัง
ฮัลโหลอุ้มโฉงอุ้มอุ้มเขากวางไรก็ใหญ่น่ะ
ไม่ก็ใหญ่
นี่เงินเขาหมดออกมา
อยู่
นี่เออ
แม่นี่ซับอันนี้
ไกลๆเนาะ
มากินกับเขาอิ่มหน่อยมากินด่วน
เฮอปิก
เขาในก๊อกมีอ่ะ
วันนี้มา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 กับ
ในโรงงานของ
ลุงมาเอาเธอมาอย่างลุงมาอ่ะ
บรรยากาศสวยๆน้องแป้งสับไก่เนี่ยดูดิ
เนาะ
เออ
อืม
โป๊ะโป๊ะเลย
เอาเขาก็มีเนาะ
เขา
แป๊บนึงกำลังเสียงยังไม่มา
เขามีเขาเจ้าก็
ว่าสีสีสวยน่ากิน
โบะ เออเอาไปเลยสวย
เออในบ้านเก่ามันเอามาอย่างเปียง
ใส่เนี่ย
กำเดียวก็เราไม่ใหญ่เรียนย่อยออกพักนะก็
เออมันมันพองนะโอ้เนื้อมัน
เออมันพ่งอ่ะกำเดียวก็เรากำเดียวพ่งนะ
อืม
เนื้อมัน
เอาวันตะแคงถอดออกให้อ่ะ
มันพักเรียนก็เราพ่งก็เรา
เออซาบันจินด้วย
เดี๋ยวก่อน
เยื่องเราปั๊บอะไร
นั่นอย่างเขาเลย
ขาไม่รู้
ก็เดียว
เออใส่มันดีนี่นะเขาได้กินกับ
หาหน้าเป็นเทียบเนื้อนั่นก็เยื่องเราปั๊บตกปั๊บตกก็เดียว
กินก็จะกินสับก็จะสับ
สามารถเนี่ยเขากินกับเขาต้องกันนะ
น้ำพริกเนี่ยว่าปะพง
ตัวไก่มัน
น้ำพริกมาได้อิ่ม
เลี้ยงพวกไก่อ่ะนะเลี้ยงตึกไก่อ่ะไก่เนี่ย
นั่นสิคะเออข้าวเหนียวข้างกันไหนมาข้าวเหนียวอย่างนั้นสิคะหมด
เข้าเอาแข้งคำหน่อย
โลนี่นะ
กินแท่งอีเนี่ย
นั่นคำนั้น
ไงเนี่ย
กินข้าวกินข้าว
กินอิ่มๆก้ำเหกินข้าวเทือนสีก้ำมาเหอะกินกับไก่น่ะเอาเตียวไก่เอาทั้งน่ะกะ
กินแท่ง กินที่แหละ
จ่อเนาะจ่อใส่
นั่งกินน่ะ
ให้มันออก
กับอิน
มาจ่อ
หมดเลย
กับอินไล่กับไหนบนกับเขาอิน
นั่นอันเอาตีโอนะโอ้มาแบ่งเขาสิกินในหวานนั่น
ไม่เหลืองเขาก็ป๊อดกันอยู่เลย
กินกับเขาอินน่ะ
แยกแบ่งป๊อดป๊อดป๊อดกันอยู่เลย
เออแบ่งซับตีนะอกนั่น
เอาอันน้ำพริกออกให้กันเอาพงให้เมื่อกะ
เข้าไป เอาล่ะ
กำเหลียวก็อ่าน
สะใจ
เออนั่นอย่าบีบอย่างเขาเป็นดุบในนั่น
กำเหลียวก็
ทำไมอุซับตาสวยๆนะ
เออซับ เนี่ยกำไหนตีหน้าอกในซับลงที่ไหน
นะ
ใจด้วยไหน
ได้ผ่าครึ่งเออ
นะ มีมันใกล้เกาป่ะ
ได้ไก่ได้ไก่
เออแล้วก็ขึ้นซับกลางแทง
โอ้โหแต่ละ
โอ้โห
วางไว้ในหลุม
ร้อน
ไอ้เขาตรง
เดี๋ยวขาไก่อ่ะ
เนื้อปีกไก่เนี่ยนะ
ไม่เรากินข้าว
ก็เอาปิ้งเอาแล้วค้างไว้เมื่ออย่างนั้นไม่เท่าอะไรนั่น
อืมอร่อย
คำคำมั่มจังรับกันเลยนะปัดด้วยเรามันไปหู
กินจ้ำที่นั่นกินจ้ำนี่ปลาอัน
ปุ่นปุ่นมาลูกแล้วมาบอกมาป้อน
เมา
เนื้อไก่ป่าในอยากคิวเจี๊ยบบ่อยเนาะ
น้ำลุงมันกินว่ะอันนี้ก็
เขากินนะ
เอาอันนั้นกับอย่างเม็ดเท่าเอ๋
โอ้
อายันกินนะ
ยายาคิวเจี๊ยบนี่เออ
แล้วก็อันนั้นกับแม่อู้ไปก็อย่างปะเท่าเขาโห
กินไก่อิ่มนะ ย่านซุกเนี่ยไม่อิ่มไม่กำไก่
เรามากินนะ
ยกกันเขาไม่
<laughs> อารมณ์นี่เป็นเดือดด้วยนะแค่ไว้เหรอนะมันอิ่มกว่าล่ะ
คลิปนี้คลิปกินอย่างเดียวเอาน้ำจิ้มตรงนี้แหละ
เออน้ำจิ้มตรงนั้นน่ะมันอร่อย
จิ้มตรงเคียงเนี่ย
กินน้ำข้าวมันหวงชุ่มทุกอย่างนะ
มันไก่หมาม่าน้ำจิ้มที่เฮือนมันมีเนี่ยอันเจียมมันมีอันนั่น
ไหว กินติ๊กอ่ะ ใครเป็นหังก่อน
หมาม่า ขายเชียง
ไก่สองตัวนี้เรากินกันแค่คนกี่คนเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโอ้แปดคนอยู่นะ
โยนน่ะปู เอาออกมาเนี่ย
ตัวละสี่คนนะ
อืม อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ก็เปลี่ยนมาอย่างเขาไว้ไก่ไง
ฮัลโหลแต่แก๊กแก๊กแก๊กนี่ก็มาหมดแล้วอ่ะ เขาเลี้ยงไก่
เออตัวใหญ่ตัวลงอย่างนั้น เวลาเป็นเช้าเมื่อแล้วแต่มีหน่อยก็มีน่ะ ถ้ามาโค้งแต่แกหลอกมาทำมาน้ำใส่ก็
ฮัลโหลแค่ตีถังก็ตัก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 เข้ามาหมดแล้วอะไก่
เอ๋ลงลงลงอ่ะเออดี
ก็เดี๋ยวน้องแป้งขอจบคลิปกินไปก่อนเนาะเดี๋ยวก็มาดูบรรยากาศตอนที่คุณลุงเลี้ยงไก่นะคะก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์น้องแป้งด้วยนะคะชิวๆในฟาร์มสวนนี่แหละนะคะเรา อะไรอนัทไปสตาร์แต่ไกลเลย
เนี่ยเจ๊ละกินน่ะ เอาออกยงยงนั่น
เอาไปผมได้อะไรถ่ายหรอ
ไม่เอา
หมูข้าวเหมา
เพื่อห่มเย็นดีนะอะไรแค่
บริการได้
ตัวใหญ่ไม่มากแล้ว
โอ้ กินแต่เม็ดข้าวนะคะ เขากินแต่ข้าวสารนะคะ เยอะมากเลย ตัวใหญ่ก็มีตัวน้อยก็มีนะคะเนี่ย นี่ ไม่กล้ามาเลยเพราะน้องแป้งมันนั่งตรงนี้แล้วนะคะ โอเคไม่ยุ่งพวกเธอแล้ว กินเถอะ นี่ ดูเล้าไก่ของเขานะคะ
อะไรไม่ตั้งว่าไหนเปียงเนี่ย
ทำไมตังนะ
เขาก็ยกอะไรถึงยกไปรู้ บรรยากาศยังดีนั่นขนาดเย็นขนาดเลยเนี่ยห้องนี้ เอออันนี้ เอาแล้วหนูมาวันนี้มา
ไม่ได้ไม่ได้มา
เอาห้อง เข้าห้อง มีอะไรนะเขาเรียกกันอะไรนะ กล้วยกาเหรอ ยงห้อง ห้องอย่างก็ ไปสูง
ห้องหมอจากห้องแบบไว้หน้าเลย